สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็อากาศเย็นๆแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตมังคุดนะครับ การปลูกมังคุดที่ที่สวนนะครับ ก็เป็นการปลูกในพื้นที่อิสานนะครับพื้นที่เขตอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ผมก็จะปลูกไว้สองต้นนะครับ นี่ครับต้นนี้ กับต้นนี้นะครับ มันจะมีต้นที่ จะไปต่อได้ กับต้นที่อาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คือทีแรกนะครับที่ผมนำมาปลูกที่นี่นะครับที่สวนเนี่ย ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการปลูกแบบ ยกยกตุ้มดินขึ้นมาเหนือจากสภาพดินเดิมนิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งก็ไม่สูงมากนักนะครับประมาณ สิบห้าเซนนะครับประมาณสิบเซนสิบห้าเซนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ผมก็ได้มาปรับสภาพ ที่สวนนะครับ ก็นำดินมากองไว้ตรงนี้แล้วก็เกลี่ยนะครับเกลี่ย แล้วก็นำดินมาถมตรงนู้นนะครับ ผมคิดว่าผมจะทำบ้านสวนนะครับบ้านสวนใหม่ มันจะสูงมานะครับก็กะว่าจะรื้อหลังเดิมนะครับ หลังเดิมนี่มันก็สูงครับแต่แต่เก่าเนี่ย พอมาปรับสถานที่ใหม่เพราะว่ามันมีการทำถนนหน้าสวนนะครับ ก็เลยนำดินมาถมเพิ่ม ต้นมังคุดสองต้นนี้ก็เลยดูต่ำไปเลยนะครับต่ำไปเลยเนี่ยนะครับ แต่ต้นนี้ มันยังเป็นที่ลาดเทอยู่นะครับนี่ครับ การระบายน้ำอะไรต่างถ้าน้ำชื้นแฉะเนี่ยมันก็จะชุ่มลงไปข้างล่างนะครับเวลาฝนตกหนักๆนะครับมันก็จะไหลลงได้มันเหมือนทุเรียนนะครับ ปลูกมังคุด ถ้าไม่ยกสูงเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหา แต่มังคุดเนี่ย ต้องการน้ำเยอะ ขาดน้ำไม่ได้นะครับให้น้ำชุ่มแฉะได้นะครับ แต่ก็ต้องมีการระบายนะครับ มาดูต้นที่สองนะครับต้นที่ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับนี่ครับ ก็เป็นสภาพดินเดิมเนี่ยมันสูงอยู่นะครับ แต่ตรงนี้มันยุบนะครับผมไม่รู้ด้วยเหตุผลใดนะครับ ต้นเขาจะยุบลงเยอะผิดปกตินะครับ อพอยุบแล้วนะครับผมก็ได้นำดิน เศษใบไม้ดินอะไรมาหว่าน ก็หวังเพื่อว่า จะค่อยๆจะค่อยๆดึงดึงขึ้นมานะครับหว่านค่อยๆสูงขึ้นมาเรื่อยๆแต่ แต่เขาเหี่ยวนะครับเหี่ยวยุบเลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะอยู่ลึกนะครับลงลึก ผมถึงได้มาขุดดินเดิมออกนะครับขุดหน้าดินออกมาเยอะนะครับ ประมาณเกือบสิบเซนนะครับเนี่ย เกือบสิบเซนถึงถึงได้เจอรากนะครับ <laughs> เจอราก แล้วก็ใช้ ฟางเนี่ยมากลบ แล้วก็ให้น้ำชุ่มนะครับนี่ครับ ตอนกลางวันเนี่ยมันจะ มันจะ ยุบเลยนะครับนี่ครับ ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับต้นนี้นะครับนี่ครับ ก็เนื่องด้วยว่า ตรงโคนต้นเนี่ยมันอยู่ลึกนะครับดินมันทรุดตัวลงเยอะนะครับ นี่นี่ครับดินที่ผมขุดขึ้นมานะครับ ก็ใช้ฟางข้าวคลุมแทนแล้วก็ใช้น้ำรดนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าจะไปต่อได้ไหมนะครับมังคุดต้นเล็กต้นนี้ ส่วนต้นใหญ่ต้นนี้คิดว่าน่าจะไปต่อได้นะครับน่าจะไปต่อได้นะครับนี่ ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ โตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับนี่ครับ การให้น้ำก็ให้แบบ สายยางแล้วก็สปริงเกอร์นะครับแล้วแต่ส่วนมากผมก็จะใช้สายยางฉีดพ่นให้เพราะว่ามันเสร็จเร็ว ในเรื่องของการให้ปุ๋ยนะครับ ในเรื่องของการให้ปุ๋ย ก็ จะเน้นเรื่องปุ๋ยอินทรีย์นะครับอินทรีย์เหมือนทุเรียนเลยนะครับ เน้นนะครับ ต้นขนาดนี้นะครับตรงนี้ก็น่าจะประมาณ เกือบเกือบสองเมตรแล้วนะครับนี่ครับ นะครับ ก็จะมีใบอ่อนพึ่งออกมาบ้างนะครับนี่ นะครับ เนื่องด้วยอากาศที่มันร้อนนะครับ เขาก็จะแทงยอดช้าหน่อยนึงนะครับช่วงนี้ แต่ก็เป็นสภาพนี้นะครับนี่เดือนเมษายนนะครับอากาศที่ร้อนจัดนะครับนี่ ใบก็จะอยู่ประมาณนี้อยู่นะครับนี่ครับ ต้นขนาดนี้นะครับผมให้ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ยก็ประมาณสี่กำมือนะครับ ผมให้เลย ก็ให้อยู่ประมาณ ยี่สิบวันนะครับประมาณนี้นะครับ ทุกๆยี่สิบวันนะครับ ก็คือครั้งนี้นะครับ ก็อาจจะให้สี่กำมือนะครับ แต่ครั้งหน้านะครับ ก็อาจจะให้สามกำมืออย่างนี้นะครับมันก็จะสลับกันไปนะครับสลับกันไปสลับกันมาแต่ปุ๋ยเคมีที่มากระตุ้นนะครับผมก็จะใช้เป็นปุ๋ยสูตรเสมออยู่นะครับช่วงนี้นะครับ ก็หว่านบางๆนะครับ ผมไม่ได้ใช้เยอะนะครับปุ๋ยเคมีทางดิน ก็หว่านเป็นลักษณะกระตุ้นเหมือนทุเรียนนะครับ การปลูกมังคุดนะครับ ก็ ต้องยกโคกนะครับเพื่อนๆก็คือยกให้เหนือสภาพดินเดิมนะครับไม่ว่าจะปลูก ที่ไหนนะครับ การปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับ อพอเราปลูกไปสักพักต้นไม้โตขึ้นเนี่ย มันจะยุบลงนะครับยุบลงเรื่อยๆนะครับ ก็พยายามนะครับเพื่อนถ้าเป็นการปลูกครั้งหน้านะครับผมก็จะยกขึ้นนะครับเพราะว่าตรงนี้ผม มีการวางแผนไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าจะไม่ทำอะไร พอมาระยะหลังเนี่ยผมก็คิดว่าจะถมดินนะครับก็คือถมที่เพิ่มแล้วก็จะทำบ้านใหม่อย่างนี้นะครับบ้านสวนนะครับ มันก็เลยจะดูต่ำ แล้วก็ต้นนี้ก็อาจจะอาจจะนำออกก็ได้นะครับเพราะว่าถมที่มามันอาจจะมาโดนนะครับ มันอาจจะเกะกะบ้านนะครับมันอาจอาจจะ ติดชิดบ้านเกินไปก็อาจจะขุดล้อมไปที่อื่น ถ้าเขาไม่ไหวก็คงจะปล่อยนะครับปล่อย ก็อาจจะคงไว้นะครับคงไว้สภาพก็คือคงไว้ต้นนี้นะครับต้นนี้คิดว่าจะรอดนะครับต้นนี้ เพราะว่ามันเป็นที่ลาดเทนะครับลาดเทลงไปนะครับ การปลูกต้นไม้นะครับถ้าเพื่อนๆคิดอยากจะปลูก มังคุดหรือว่าทุเรียนนะครับ ผมแนะนำให้ พยายาม ยกนะครับ ยกให้มือ ยกให้มันเหนือสภาพดินเดิมนะครับยกขึ้นมาเลยนะครับ เพราะว่าต่อไปในอนาคตมันมันยุบลงอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเราจะทำอะไรมันจะง่ายนะครับมันจะง่าย ถ้าต้นไม้มันอยู่ต่ำเนี่ยมันจะเป็นการที่ว่าแก้ไขยากนะครับแก้ไขที่ยากมากเลยนะครับนี่ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มาติดตามดูมังคุดนะครับที่ผมปลูกไว้ที่นี่สองต้นนะครับ เป็นมังคุดมังคุดฝ้ายนะครับเพื่อนๆนี่นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ